นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนาม ธรรมสวัสดี ญาติธรรมกัลยาณมิตร วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้ก็เป็นช่วง แม่ชีภาณิสา อ่า ก็เรียกว่าธรรมะสัญจรก็แล้วกันนะ ออกมา จังหวัดนครพนม มาพาญาติโยมมาที่มาไหว้พระธาตุประจำวันเกิด ก็เสร็จเรียบร้อยวันนี้ก็ มา หาญาติธรรม ซึ่งเคย อุปการะ แม่ชีมาตั้งแต่สมัยบวชใหม่ๆ แล้วก็เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน เพื่อนเรียนครูสมาธิ ของหลวงพ่อวิริยังด้วยกัน ก็ บ้านเขาอยู่ที่ อำเภอเมืองที่จังหวัดมุกดาหาร ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ใกล้พ่อแม่ครูบาอาจารย์คือหลวงปู่จามมหาปุญโญแล้วก็คุณแม่แก้วเสียงล้ำ ก็น้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในปฏิปทาของท่านในคำสอนของท่าน สมัยที่ แม่ชี บวชใหม่ๆก็มากราบฟังธรรมหลวงปู่จามอยู่บ่อยๆก็ได้เห็นนะคิดย้อนนึกถึงสมัยที่เรา มากราบครูบาอาจารย์ ตอนนั้นท่านก็ พอจะเทศธรรมะให้ได้ให้ได้ฟังธรรมะของท่านอยู่เรื่อยๆ ก็ได้หนังสือไปอ่าน ก็ท่านก็เป็นลูกศิษย์สายหลวงปู่มั่น ท่านก็ปฏิบัติอุกิจเลยล่ะอุกิจ อุกิจ แล้วมาอีกทีท่านก็ชราภาพ ชราภาพแต่ว่า เห็นสายตาเห็น เห็นอารมณ์ใจเห็นความเมตตาของท่านเนี่ย มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทั้งๆที่ธาตุขันธ์ของท่านน่ะป่วย ป่วยขนาดว่าต้อง นอนนอนนอน อุจจาระปัสสาวะนี่ก็คือลำบากอะธาตุขันธ์ท่านลำบาก ก็ท่านก็มรณภาพไปแล้ว ส่วนคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำนั่นก็คือ มาก็ไม่ได้ทันแล้วแต่ว่า ก็ได้อ่านประวัติของท่านว่าหลวงปู่มั่นรับรองท่านว่าท่านเป็นผู้หญิงที่ใจเด็ด ปฏิปทาของท่านโลดโผนเขาบอกว่าทำภายในของท่านเนี่ย ต้องมีครูบาอาจารย์ที่ควบคุมได้ไม่นั้นจิตท่านโลดโผนเขาบอกเป็นผู้หญิงซึ่งจิตเข้มแข็ง เราก็รู้สึกศรัทธาเนาะศรัทธาเราก็ เรียกว่าเราก็มีความปรารถนาอยากจะเข้มแข็งเหมือนคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำพอเรามาจางหายไปแล้วก็กลับไป มี มรรคของเราเดินไปเราก็เจริญมรรคของเราไปสร้างเหตุของเราไป มาวันนี้ ด้วยบุญเนาะบุญกุศลที่เราได้สั่งสม มันก็จะส่งผลให้เราได้กลับมาอีก ได้กลับมาน้อมระลึก ถึงถิ่นของท่าน คิดว่าพรุ่งนี้ก็คงแวะเข้าไป กราบสักการะเจดีย์ที่ลูกศิษย์ลูกหาที่ได้ทำไว้ เราไปน้อมระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน แล้วก็น้อมเอาธรรมะ ที่ท่านเคยอบรมสั่งสอนเรานำไปใช้ปฏิบัติในชีวิต นะก็เรื่องขันตินั่นแหละเรื่องมีสติเรื่องขันติเรื่องมีวิริยะ แล้วครูบาอาจารย์ท่านก็ ทำถาวรวัตถุเรียกว่าพาญาติโยมสร้างทาน เราก็มา นึกคิดนะวิตกว่าเออการที่เรามาเป็นนักบวชเหมือนที่แม่ชีมาครั้งเนี้ย ก็ได้ ตัวเองก็ได้ทำทานคือก็เอาปัจจัยทำไปใช้แรงกายแรงใจใช้เงินด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็ได้มาให้กำลังใจนะอย่างเมื่อสักครู่กี้นี่ก็ไปเยี่ยมญาติธรรมซึ่ง ป่วย ป่วย ป่วยเราก็มาเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ ให้เขาได้ร่วมทานไปกับเรา เพราะว่าคนเราพอป่วย มีเลือกสวนไร่นาเป็นมากมายเป็นร้อยไร่ แล้วก็ ไม่ได้แต่งงานไม่มีครอบครัวถามว่าสมบัติภายนอกอ่ะ พอ แก่ตัวไปเนี่ยแก่ตัวไปเนี่ย ไม่มีโอกาสเลยนะที่ว่าจะแปลงแปลงทรัพย์ภายนอกให้มาเป็นทรัพย์ภายในในบวรพระพุทธศาสนา เพราะอะไรเพราะว่าสมัยที่ยังแข็งแรงอยู่ มันด้วยอะไรด้วยยังไม่ถึงเวลาของเขาอ่ะเขาเข้าวัดก็จริงแต่ว่าการที่ไม่มีครูบาอาจารย์หรือ ใจยังไม่น้อมในเรื่องของให้ทาน ให้ให้เอาทรัพย์ภายนอกมาเป็นทรัพย์ภายในเนี่ยเขาไม่มีใครชี้บอกเขา พอล่วงเลยมาทีนี้ มันก็จะเกิดความตระหนี่ ตระหนี่กลัวว่าจะไม่มีเงินรักษาตัวเอง ก็เลยได้เห็นว่าโอ้คนเรานี่เนาะถ้าเรายังมีกำลังพอจะทำทานได้สะสมไปเลย แม่ชีนิสาก็อยากจะบอกนะบอกทุกๆคนเลยว่า ทานเนี่ยทำไว้เถอะ ทำไว้เลยมันเป็นบาทฐานถ้าคนได้ละตนีไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ย กำลังขอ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 งความตนี ที่เราได้ ได้พิจารณาได้มีสติเห็นแล้วว่าเงินทองเนี่ยตายไปเราเอาไปไม่ได้ เราไปเอาไม่ได้จริงๆแต่ถ้าเป็นทรัพย์ ทรัพย์หยาบๆเรามาแปลงเป็นทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนานะส่วนหนึ่ง ไอ้ที่เลี้ยงชีพก็เลี้ยงไปช่วยเหลือญาติพี่น้องเพื่อนฝูงบริวารก็อีกส่วนหนึ่ง เหมือนที่พระเจ้าท่านสอนในเรื่องของการ หาทรัพย์แล้วก็ใช้จ่ายทรัพย์ให้เป็น พุทธเจ้านี่ท่านโอ้ท่านท่านรอบคอบท่านละเอียดท่านปราณีต ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือนักบวชท่านให้แนวทางชีวิตไว้หมดแล้ว ก็เนาะอยากจะนำมาพอมาเห็นแล้วรู้สึกว่าเออ มันมันยากที่เราจะมาบอกกล่าวหรือมาบอกให้เขา มีใจที่จะทำบุญแล้วเกิดปิติเกิดความสุข ส่วนมากก็บางทีก็เขาก็ไม่ได้เกิดอะไรแต่ว่าถือว่าอย่างน้อยก็ยังดีที่เขายัง ฟักทรัพย์ออกมาแล้วก็บริจาคไป อย่างน้อยๆก็ยังได้ให้พรกรวดน้ำกันอย่างน้อยๆก็เป็นเครื่องอบอุ่นใจเนาะ แม่ชีก็ถือว่าไปทางไหน ตัวเองก็ ดูใจตัวเองเป็นหลักด้วย หลักใจที่นี่ก็คือดูเจตนา ไม่ใช่ว่าพอเรามา เป็นนักบวชแล้วเราจะบอกบุญหรืออะไรจนเกินไป เพราะสิ่งจริงๆนะทานเนี่ยทานมันเป็นแค่ประตูด่านแรก จริงๆแล้วแม่ชีน่ะ มุ่งเน้นที่อยากให้คนทุกคนน่ะมีศีล มีศีลในจิตในใจเนาะศีลห้าข้อเนี่ยดีที่สุดแล้วก็ที่สำคัญคือ อยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาสวดมนต์สวดมนต์แล้วก็ทำสมาธิ ทำสมาธิจิตเนี่ยดีที่สุด มีสติระลึกรู้อยู่เนืองๆซึ่งมันไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมากมายเลยแค่เราน้อมน้อมแล้วมีความตั้งใจ เห็นคุณประโยชน์ ของธรรมะในเรื่องของสติสัมปชัญญะ พอมีสติเนืองๆสมาธิมันก็เกิดเนืองๆเกิดเนืองๆโดยที่เรียกว่ามันอัตโนมัติ พอมันมีกำลังเนี่ยกำลังไปเรื่อยๆเรา พอมันมีกำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเห็นละเห็นจิตที่มันวอกแวกเห็นจิตที่มันส่งออกไปข้างนอก เห็นการอ่อนเพลียของร่างกาย แต่ถ้ากำลังของสติสมาธิของเราตั้งมั่นเนี่ย มันทรงได้นะมันทรงกำลังใจให้ตัวเองนี่สามารถที่จะ ทำอะไรต่างๆได้มาก ต่างกับคนที่สมาธิเขาสั้นถ้าสมาธิสั้น เขาทำอะไรนิดๆหน่อยๆมันมันล้มเลิกได้ง่าย ความอดทนหรืออะไรเนี่ยมันมันมีน้อยมันมีน้อยกว่าคนที่ฝึกฝนอบรมตัวเองไว้เนืองๆนะวันนี้ก็ใช้สถานที่ซึ่งเป็น ทุ่งนาเนาะทุ่งข้าว ทุ่งข้าวข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลิ ก็เห็นแม่โพธิ์ศพเนาะเห็นแม่โพธิ์ศพซึ่งเขาเก็บเกี่ยวไปแล้ว ท่านให้คุณประโยชน์เป็นอาหารให้เราได้ทานมาตั้งแต่เราเด็กๆจนวาระสุดท้ายทุกคนก็ยังต้อง อาศัยข้าวเนาะข้าวหรือขนมปัง น้อมบุญกุศลนึกถึงพระคุณของแม่พระโพธิ์ศพ แล้วแม่พระธรณีที่เรานั่งอยู่นี่ก็โอ้โห ท่านเป็นอะไรซึ่ง ซึ่งมีคุณมากๆอ่ะ ไม่ว่าจะแล้งไม่ว่าจะแฉะไม่ว่าไงท่านให้คุณประโยชน์ต่อโลกจริงๆ มันเหมือนทำให้เราแบบได้เห็นนะได้เห็นจริงๆถ้าเราอยู่แต่ ในเมืองหลวงหรือในที่เจริญเนี่ย เราจะไม่ได้เห็นดินเลยนะ เราแทบจะไม่ได้เห็นดิน แล้วข้าวปลาอาหารนี่เราไม่เห็นความลำบาก เราจะไม่เห็นความลำบากของชาวนาชาวไร่ที่เขาลำบาก เราก็จะ สุรุ่ยสุร่ายพอมาเห็นแบบนี้เรารู้เลยว่าโอ้ข้าวแต่ละเม็ด ผักปลาหรืออะไรเนี่ยโอ้ยเขาต้องอดทน ทำมาหากินยากลำบากยากลำบาก ก็เลยว่าเออทำให้เรา ได้กลับไปได้ข้อคิด ในเรื่องของอาหารของโลกนี้ที่ เขาให้เขาสร้างเขาสร้างร่างกายเราให้เติบโตซ่อมแซมส่วนสึกหรอซึ่งร่างกายนี่มันต้องทานอาหารนะอาหารพวกนั้น แต่อาหารที่สำคัญที่สุดของร่างกายก็คือลมหายใจนะ ลมหายใจเป็นสิ่งซึ่งเราต้อง ให้ความสำคัญอันดับต้นๆลำดับต้นๆ ถ้าเราให้ความสำคัญแต่อาหารซึ่งเป็นอาหาร อาหารที่บำรุงร่างกายบำรุงเนี่ย มันจะไม่ได้มันจะไม่ได้เห็นใกล้เข้ามาอีกพุทธเจ้าบอกระลึกถึงลมหายใจนะ ถ้าเราไปนึกเฉพาะอาหารที่เป็นข้าวปลาอาหารอย่างเดียวนั่น มันยังไกลมันเป็น มันเป็นความอยากมันเป็นความอะไรที่จะกินให้อิ่มกินให้อิ่มนอนให้อุ่นอยู่สบายชีวิตเราจะประมาท แต่ถ้าเรานึกถึงลมหายใจบ่อยๆแล้วเรามาเห็นคุณของข้าวปลาอาหารที่ โลกต้องพึ่งพากันนะ เขามีข้าวเรามีปลาเรามีผัก ทุกคนต้องสัตว์โลกต้องพึ่งพาอาศัยกันเรียกว่า ต้องพึ่งกันจริงๆวัฏจักรนี้ในโลกมนุษย์นี้มันก็เลยเห็นวงจรของความทุกข์นะ วงจรของความทุกข์ ของมนุษย์ที่เกิดมาต้องดิ้นรนเพื่อปากท้อง อยู่ที่ว่าใครจะสะสม สะสมกำลังของ อะไรล่ะของปัญญามีปัญญาญาณเกิดขึ้นมีสติเกิดขึ้น ไม่ให้มัวเมาหรือประมาทในกินกามเกียรติ แล้วก็ไปหลงอยู่ในโลกธรรมแปด ติดอยู่ในสุขหรือไม่ก็จมอยู่ในทุกข์ เรามา ศึกษาธรรมะเพื่อจะได้เห็นสิ่งพวกนี้เป็น เป็นสิ่งที่มันทุกคนจะต้องต้องต้องผ่านต้องประสบต้องเจอ ต้องเจอกระทบอยู่ตลอดเวลาปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา เมื่อไรก็ตามที่ ความคิดมันเกิดขึ้น ความคิดเกิดเวทนาก็เกิดก็คืออารมณ์ พอใจไม่พอใจ อยากไม่อยาก สุขทุกข์ เนี่ยมันวนเวียนอยู่แค่นี้เองชีวิตเรา แต่ถ้าเรามามีสติ ระลึกรู้อยู่เนืองๆเนืองๆแล้วรู้สึกรู้จักการที่จะ มีสติมารักษานะรักษาหรือดูแลใจ ที่ภาษาวัยรุ่นเรียกว่าฮิวใจเนี่ยธรรมะฮิวใจก็ได้รักษาใจก็ได้ นะบรรยากาศก็น่าทำความสงบแม่ชีก็อยากให้เรากลับมาอยู่กับ กายกลับมาอยู่กับลมหายใจ อยู่มากลับมาอยู่กับคำบริกรรมของเราพร้อมๆกันไปก่อน เพราะวันนี้คงจะเข้าไป ดูคำถามหรืออะไรยาก เพราะว่าไกลไกลเนาะแม่ชีไม่เห็นหรอก นะกลับมาอยู่กับ ดึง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  ดึงจิตที่มันไปทางนู้นทางนี้ดึงกลับมา คำว่าดึงนี่คือระลึกก็ได้ แค่เราสูดลมหายใจนะเขาก็เข้ามาแล้ว เข้ามาอยู่ภายในกายของเรา อย่าเก่งนะอย่าบังคับลมหายใจ ทำสมาธิแล้วก็ ให้ลมหายใจก็เป็น เป็นไปตามที่เขาจะเป็นนะหายใจสั้นก็ได้หายใจยาวก็ได้ถ้าเราไปบังคับหรือกำกับลมเนี่ย มันจะอึดอัดนะเรา